อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้อยู่กับทีมงานหจก.จัวเสงค้าไม้ครับ อยู่กับ โกมาโซ พี ซี สองร้อย แอล ซี แปด เอ็ม ศูนย์ นะครับ ก็เป็นงานแพ็คคู่ผู้ชม ด้านข้าง ก็มี พี ซี สองร้อยแปด เอ็ม ศูนย์ เหมือนกันครับอีกคันหนึ่ง ก็เป็นงานแพ็คคู่งานยืนคู่ผู้ชมเอา เอามุมนี้เห็นกันจัดๆจังๆเลยครับ เอา พยายามจะเก็บทีละสองคันแต่ว่าเก็บไม่หมดผู้ชมวันนี้คันนี้มือยาวเกินนะครับเนี่ย สิบห้าเมตรนะผู้ชมนะ เอาอาจจะมีเสียงลมรบกวนหรือว่ามีร่มมาบังต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเอาร่มในการลมนะผู้ชมนะ อาร์มยาวกับอาร์มปกติครับผู้ชมดูความแตกต่างนะครับ เอาคลิปวิดีโอนี้มีเสียงลมรบกวนต้องขออภัยผู้ชมจริงๆนะครับ เอาไม่อยู่จริงผู้ชมลมแรงมากนะครับ โอ้ฟันเหลือซี่เดียวก็ตักได้นะผู้ชมมันไม่ค่อยแข็งนะครับ เอาครับสำหรับ บูมบูมอาร์มยาวเองก็ ส่วนมากหจกใหญ่ๆก็จะมีไว้ใช้งานหรือว่ามีไว้ประจำการนะครับผู้ชม เพราะว่ามันหลากหลายนะครับ ขุดลอกคลองก็ได้ใช้ ตักผักตบชวา ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใช้ตักดินก็อาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยคุ้มนะผู้ชมนะส่วนมากก็เป็นงานดึง slope แหละครับ รถบูมอาร์มยาวเองก็จะเป็นช่วงล่าง แอล ซี กันทั้งหมดเลยนะผู้ชมนะ เป็นช่วงล่างใหญ่ช่วงล่างยาวนะครับเพื่อที่จะ รองรับแรงกระดกนะครับผู้ชม จริงๆก็อยากจะยืนถ่ายให้มันเห็นหมดทั้งสองคันนะผู้ชม แต่ว่า มันลมนะ อ่ะ อ่ะฝั่งนี้ก็ ตักดินนะผู้ชมโอ้หันหน้าเข้ากับลมเต็มๆเลยนะตัวกล้อง เอาอันนั้นก็เต็มแล้วครับ เอาผมเองก็จำเป็นจะต้องยืนหันหลังให้กับลมนะครับผู้ชม อุปสรรคในการถ่ายทำ ไม่ใช่แดดหรือว่าไม่ใช่ฝนนะผู้ชมนะแต่เป็นลมนะครับ อันนี้เองก็เป็นลูกลังนะผู้ชมนะที่สต็อกเอาไว้นะครับ เอาครับสำหรับท่านใดที่มีใจรักในรถขุดนะครับสามารถรับชมกันได้ในช่องทาง YouTube ช.วัชรพลนะครับ แล้วก็ติดตามกันได้ครับกับช่องทางเพจ Facebook ช.วัชรพลนะครับจริงๆก็เพจนี้ก็สร้างมาได้ประมาณสัก สองสาม เดือนแล้วครับผู้ชมคนติดตามน้อยมากนะครับเข้าไปติดตามกันหน่อยนะครับผู้ชม เหลือฟันเดียวนะผู้ชมนะสำหรับบูมยาว